ส่วนที่จังหวัดตรังคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าพบศพสาวคนหนึ่งเนี่ยถูกฆ่าโหดนะครับแล้วก็เอาศพเนี่ยไปโยนทิ้งแม่น้ำ สุดท้ายเนี่ยศพก็มาเกยตื้นอยู่ใกล้ริมตลิ่งนะครับทีนี้เนี่ยคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ก็คือสามีผู้เสียชีวิตซึ่งล่าสุดตามจับได้แล้วแล้วก็ยอมรับบอกว่าตัวเองเนี่ยทำร้ายภรรยา โดยทะเลาะกับภรรยา จากนั้นเนี่ยกลัวความผิดนะคือเผลอเนี่ยบีบจนกระทั่งบีบคอจนกระทั่งภรรยาเสียชีวิต แล้วก็เอาศพเนี่ยมาโยนทิ้งลงแม่น้ำนะครับโดยตำรวจสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังได้ไปตรวจสอบที่แม่น้ำตรังอยู่ในพื้นที่ตำบลนาวงอำเภอห้วยยอด พบศพผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะก็คือสวมเสื้อกล้ามสีดำแต่ว่ากลับหน้ากลับหลังนะครับแล้วก็ไม่สวมชุดชั้นในใส่กางเกงขายาวสีดำลายน้ำตาลซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพมีบาดแผลลักษณะถูกกระแทกด้วยของแข็งแล้วก็มีของมีคมเนี่ย คือปาดเข้าที่บริเวณคิ้วขวาเป็นบาดแผลนะครับ แล้วก็ยังมีบาดแผลฟกช้ำตามลำตัวอีกนับสิบจุด โดยเฉพาะที่บริเวณตาเนี่ยช้ำปูดบวมขึ้นมาเลยนะครับ ต่อมา มีการยืนยันนะครับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อนางสาวพรทิพย์อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสามีของเธอเนี่ยชื่อนายวิษณุหรือนายเจอายุ สามสิบเอ็ด ปีล่าสุดทางตำรวจก็ไปตามจับกุมตัวนายเจ หลังจากที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรัง โดยทางตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนเขาก็รับสารภาพบอกว่า หลังเกิดเหตุเนี่ยได้ขับรถออกจากงานศพภายในวัดศรีสุวรรณาราม จากนั้นก็กำลังจะกลับบ้านที่อำเภอรัศดาแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยทะเลาะกับผู้ตายในรถก็เลยมีการทำร้ายร่างกายกันเขาบอกว่าเขาชกหน้าเมียเขาจนสลบเลยนะครับ ต่อมาจึงเลี้ยวรถไปจอดอยู่บนสะพานคลองประดู่แม่น้ำตรังครับข้างล่างก็เป็นแม่น้ำตรังโดยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้ลากร่างเมียลงจากรถแล้วก็โยนทิ้งลงในแม่น้ำตรังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านนะครับ วันนี้ทางตำรวจได้นำตัวนายวิษณุไปตรวจค้นบ้านพักที่บ้านลำช้างเพื่อหาหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะแหวนวงที่สวมใส่ซึ่งนายวิษณุเนี่ยบอกว่าเนี่ยใส่แหวนลักษณะเป็นหัวแหลมๆนะแล้วก็ต่อยเมียจนกระทั่งมีบาดแผลเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็ตรวจสอบภายในรถ คันที่เขาเนี่ยขับเพื่อที่จะหาหลักฐานภายในรถจากนั้นก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณสะพานคลองประดู่แม่น้ำตรังนะครับ เขาบอกนะครับบอกว่าเนี่ยตอนที่ขับรถมาจอดที่สะพานเนี่ยเขาลงมาจากรถแล้วเขาก็ถอดเสื้อภรรยาเขาออกรวมถึงเสื้อชั้นในด้วยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ปั๊มหัวใจเสร็จปุ๊บเมียไม่ฟื้น นี่สาธิตให้ดูนะฮะปั๊มหัวใจแล้วก็ไม่ฟื้นนะครับ ไม่กล้าไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะว่ากลัวความผิด ก็เลยเอาเสื้อกล้ามของตัวเองเนี่ยสวมใส่ให้เมียแล้วก็ลากลากศพเมียลงมาจากรถ จากนั้นก็เอาร่างผู้ตายเนี่ยไปพาดอยู่กับราวสะพานแล้วก็ยกขา ยกขาเสร็จแล้วก็เอามือผลักตกลงไปในแม่น้ำตรังเลยนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังผู้ต้องหาเล่าให้ฟังหน่อย
นั่นครับนี่จะมันเนี่ยนี่ครับผมปั๊มมาเจอคนตึงไอ้ไอ้ดวงไอ้ดวงดวงมันมันเป็นเล็ก
มา เออ เอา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 
โอ้กลางเอาไว้
ฮะ
หน้าหน้าของมัน
กลางเอาไว้
มันตึงกับผมผมโหลกเสื้อตึกโต๊ดออกนั่นกับผมผมเสื้อผมแร่มัน
ซึ่งกางเกงในอ่ะ
กางเกงในอันคือว่าไม่ได้ได้มาแต่บ้านเรียบเพราะว่าเราเพิ่งได้กันเหล็กก้อนนกออกมา
อ๋อเอาวัวปาดไปนู่นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ช่วยเอวพูดไปเลย
นี่นะครับ เจ้าตัวก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะเออ มีบางช่วงบางตอนวันนี้ที่นักข่าวเนี่ยสอบถามกับนายเจหรือว่านายวิษณุด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเขาเนี่ยยังเสียใจไหมต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เขาว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ทะเลาะเสียใจไหมที่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น หืม ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะ
เรื่องธรรมดาเรื่องครอบครัว ไม่ไม่มีพวกคนไหนไม่รักเมียนะ ก็มาเมียไม่มีพวกคนไหนไม่รัก
แล้วรักเมีย
อีอีพ้นนั้นไปรู้เองนะ
น้อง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  โทษโทษนิดนึง
อีพ้นนั้นไปเจอมาเอง ไปเจอมาแต่วันมันว่าตัวมันต่ำตุต่ำตัวมันดื้อ
อืม ซึ่งก็ผันเปลือน้องน้องก็บอกได้ว่าเหตุผลนั้น
เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม ไม่ครับไม่
นี่นะครับ ก็เจ้าตัวบอกว่าไม่มีผัวคนไหนไม่รักเมียนะครับส่วนเหตุผลที่ลงมือก่อเหตุบอกว่าให้ไปสืบหากันเองเออ นี่นะ ก็โดนไปสามข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นศพแล้วก็ยังมีเรื่องของเสพสารเสพติดด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ เออ นี่ขนาดว่ารักนะยังทำได้ขนาดนี้นะครับ